วันนี้มีถุงลมหน้าหลังเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็สภาพของรถที่เป็นถุงลมหน้าหลังส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะสภาพดีด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันดีกว่านี่มีชุดแต่งอยู่หลายชุดเหมือนกันนะ ทั้งตัว ขากระจกแล้วก็แก้มกระจังต่างๆเนี่ยมาของเดิมหมดเลย แล้วก็ไฟด้วยนี่ เป็นแบบนี้เลย ธรรมดาไฟเขาจะมาเป็นสีเหลืองเอ้ยเป็นสีเหลืองสิไม่ใช่สีเหลืองสีส้มแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นไฟแต่งแบบนี้ละ เดี๋ยวผมพาชมกันครับ อ่ะวันนี้มาเจอกับเฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผมอ่ะวันนี้รถเข้าใหม่ตัวนี้เป็น Hino เอ เจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะครับที่เป็น สิบสอง ล้อแท่นเตี้ย เพราะ สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยในในรถญี่ปุ่นที่นำเข้ามาในไทยเนี่ยขายค่อนข้างที่จะดีเลยนะอ่ะและตัวเนี้ยเป็นสเปคที่ในไทยไม่มีก็คือเป็นหัวสูงนะ อย่างคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกลบเนี่ยสามารถยืนได้เลย ถ้าเตี้ยกว่านั้นก็ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสูงกว่านั้นอาจจะมีติดบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็โดยรวมก็จะอยู่สบายมากขึ้นเนาะ สำหรับตัวชุดแต่งตรงนี้เนาะก็มาอย่างที่เห็นเลย แก้มกระจังกันชนไฟ ไฟเลี้ยวเนาะก็มาครบเลยนะครับสำหรับ อันนี้ผมบอกไว้นิดนึงเนาะในตัวส่วนของหัวที่เป็นหัวสูงตรงเนี้ย ในหัวตรงเนี้ยเขาจะเป็นไฟเบอร์นะไม่ใช่เหล็กนะก็คือหมวกปกติที่เราเสริมกันไปเนี่ยก็จะเป็นไฟเบอร์เหมือนกัน หมวกตรงที่เขาเป็นหมวกที่เป็นยื่นเป็นหัวสูงขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นไฟเบอร์เหมือนกันนะ มาดูในส่วนของเครื่องกันดีกว่า เครื่องตัวนี้ก็มาเป็น อี สาม สี่ นะมาเป็นเทอร์โบไฟฟ้าเหมือนกัน อ่าก็ ถ้าใครใช้ก็รอบต้นก็จะมาค่อนข้างที่จะดีกว่าเนาะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยอ่าสำหรับคันนี้ แล้วก็ช่วงล่างจะมาเป็นถุงลมทั้งหมดนะ ทั้งตัวด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมาเป็น ถุงลม อ่ามาเป็นถุงลมหมดเลยนี่ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นถุงลมเหมือนกันอ่าช่วงนี้ ให้ดู ตัวถุงลมด้านด้านหน้าเนี่ยก็ใช้แบบเดียวกันได้เลยอ่าสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เปลี่ยนค่อนข้างเยอะอ่าเป็นสองเพลาอยู่แล้วด้วย ก็คันนี้ขับคัสซีมาก็ค่อนข้างที่จะดี อ่าให้ดู แต่ตัวนี้เป็นยูโรสี่นะอ่าบอกก่อน ตัวยูโรสี่ก็จะดีสำหรับคนที่ต้องการระบบไฟที่ลดน้อยลงเนาะแล้วก็หากใครต้องการต้องการ อ่าหากใครต้องการที่จะเปลี่ยนล้อที่จะให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ อ่าถ้าเราไม่ชอบล้อที่เป็นล้อของ สิบเก้าจุดห้า เนี่ยตัวยูโรสี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนล้อเป็น ยี่สิบสองจุดห้า ได้เลยนะ อ่าแต่ในตัวของยูโรห้าเนี่ยการเปลี่ยนอาจจะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับนี่ นี่ตัวเบรกที่เป็นเบรกลมอยู่แล้วเนาะตัว เอส เจ็ดร้อย แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวช่วงล่างก็ เอส เจ็ดร้อย เนี่ยแท่นเตี้ยก็จะเป็นช่วงล่างด้านหลังเนี่ยรูปแบบเดียวกันหมด อ่า ถ้าไม่ใช่พวกหัวลากที่จะมีช่วงล่างที่เป็นแบบพิเศษของเขานะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านหลังหัวนะ ที่เป็นหัวสูงเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเห็นไหมครับเนี่ยค่อนข้างสูง หัวก็ยังดีไม่ชนไม่อะไรนะครับ นี่แล้วก็ฝั่งนี้มีบันไดนี่ มีบันไดติดมาจาก ญี่ปุ่นเลย นี่ เดี๋ยวไปดูอีกข้างว่ามีไหมอ๋อตัวบันไดมีมาข้างเดียวนะ ไม่ได้มีมาสองข้างมีมาข้างเดียว นี่ ให้ดูภายอ่าไม่ใช่สิให้ดูด้านนอกอีกทีหนึ่งหน้ารถเนาะอ่าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยตัวรถมันเป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในกันต่อดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็นภายในเนาะ ภายในที่เป็นหัวสูง ก็จะค่อนข้างกว้างเลย นี่ครับ ถ้าใครเห็นเนาะก็รถปกติจะสูงประมาณนี้นี่ให้เห็นมือก่อน อ่ะจะสูงประมาณนี้ประมาณนี้ให้เห็นมือ อ่ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนของหัวที่มันขึ้นไปเป็นหัวสูงแบบนี้เลย ก็จะยืนได้เลยนะสิ่งที่เขาจะมีเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูว่าสิ่งที่ ตัวหัวสูงเนี่ยมีเพิ่มเติมจากตัวหัวปกติเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกก็จะมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะนี่เป็นตะข่ายแบบนี้ต้องดูฝั่งนี้นี่จริงๆมันมีสองฝั่งนะแต่อันนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันน่าจะหลุดออกไป แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของตรงนี้นี่จะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมมาจากของเดิมนะ อ่าธรรมดาเนี่ยตัวเก๊ะด้านบนของเขาตรงเนี้ย อ่ากับตัวของ ที่บังแดดตรงเนี้ยจะเป็นอันเดียวกันจะติดกันเลย แต่ถ้าเป็นหัวสูงเนี่ยเขาจะแยกกันแล้วก็มีช่องตรงเนี้ยเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็มีตัวลำโพงตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยอ่า แล้วก็ในพื้นที่ส่วนหัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราให้เราอยู่อาศัยใน ตัวรถเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยก็ โดยรวมก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะก็จะมีส่วนที่ผมบอกไปนี่แหละที่ตัวของหัวสูงเนี่ยจะเป็นข้อดีกว่าแล้วก็ตัวหัวสูงเนี่ยถ้าใครเป็นรถวิ่งล่องเนี่ยก็จะไม่ต้องไปซื้อหมวกใส่อีกทีหนึ่งเพราะหมวกใบหนึ่งก็ หมื่นกว่าบาทเนาะหรือมีปีกหรืออะไรก็อาจจะแพงขึ้นไปกว่านั้นเนาะตรงเนี้ยก็จะช่วยเราประหยัด ในของในส่วนของค่าใช้จ่ายของตัวรถได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะสำหรับคันนี้ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับก็ข้อดีของเขาก็คือจะได้เป็นหัวสูงเนาะแต่ถ้าใครอยากลองตัวพวกถุงลมที่เป็นถุงลมหน้าหลังเลยเนี่ยก็คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะในตัวน้ำหนักเนี่ยก็ในญี่ปุ่นอ่ะบรรทุกได้ยี่สิบห้าตันปกติแต่ในของบ้านเราอ่ะผมเห็นลูกค้าใช้สามสิบตันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของลูกค้าเองว่าต้องการใช้แบบไหนนะเพราะก็ บางทีสำหรับลูกค้าที่วิ่งพวกของสดหรือของมีชีวิตที่สามารถเน่าเสียได้เงี้ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นแหนบหมดเลยแต่ถ้าใครต้องการงบที่ประหยัดเนี่ยผมก็จะแนะนำให้รถที่ใช้เป็นพวกช่วงล่างถุงลมบ้างเพราะราคาจะมี ตัวราคาของรถเนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าตัวรถที่เป็นแหนบนะครับ ก็โดยรวมสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าไงใครสนใจนะครับเกี่ยวกับรถญี่ปุ่นเนาะก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม ขอบคุณครับ